สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะคะ จากข้อมูลของหน่วยงาน พบว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ที่แจ้งศูนย์ช่วยเหลือสังคม 1300 ผู้ใหญ่บ้านพบเห็นพฤติกรรมใดบ้างคะถึงได้แจ้ง 1300 เข้าไปค่ะ
ขอสวัสดีครับกับผมนายทองดีจันหมื่นผู้ใหญ่บ้านกระแชงใต้หมู่ที่2ก็ตามเนื่องนะครับตามที่คุณยาย และคุณตานะครับที่ได้ไปแจ้งร้องเรียน ถึงการพฤติกรรมของหลาน ซึ่ง ตอนที่เพิ่นไปแจ้ง เรื่องของหลานนะครับก็มีพฤติการในการ บ่ไปโรงเรียนนะครับในช่วงหนึ่ง ผมเองนะครับก็ได้ไปสอบถามกับทางโรงเรียน และไปร่วมปรึกษากับทางคณะครูอาจารย์ นะครับถึงพฤติกรรมของหลาน เนื่องจาก หลานเพิ่น บ่ไปโรงเรียนและมีพฤติการ ช่วงในเวลากลางคืนนี่ เพิ่นจะมีพฤติกรรมที่บ่อยู่บ้าน นะครับมัก ออกไปตอนกลางคืน ไปหาหมู่นะครับก็เลย ได้ปรึกษาหารือกับทางโรงเรียนกับครูอาจารย์นะครับเพื่อจะได้แก้ปัญหาถึงแนวทาง ของหลานนะครับ เพื่อจะได้ ให้เพิ่นได้เติบโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปในอนาคตนะครับจึงได้ประสาน กับทางหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือ ของ พัฒนาสังคมนะครับได้มา ครับ ได้ประสานมาก็ได้มาร่วมกัน วิเคราะห์แก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับในช่วงหนึ่ง ก็เนื่องจาก
หลังจากที่ทีมสหวิชาชีพนะคะ ร่วมกับชุมชน แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว ผู้ใหญ่บ้านพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามที่ทาง คุณตากับคุณยายนะครับ มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น หลังจากที่หลานได้ เข้าไปอยู่ในที่ พัฒนาสังคมได้ดูแลนะครับ ก็พบว่า สภาพจิตใจของคุณตากับคุณยายดีขึ้น แล้วก็เด็กที่ เคยมามั่วสุมอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ถือว่า เป็นการปลอดภัยครับ เป็นการปลอดภัยต่อชุมชนอย่างมากนะครับ
ค่ะแล้วคุณยายเป็นยังไงบ้างคะหลังที่จากที่หลานได้เข้าอยู่สถานสงเคราะห์เนาะชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นบ้างไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างคะ
แน่มันก็ บ่ค่อยดื้อปานใดนู้มันก็อยู่ไป มันก็ใครแน่มันฮู้ก็อบรมมันก็ว่า ใครแน่นำ บ่ไปทางใดมันฮู้ว่าข้อยไปทางนั้นทางนี้นะ อุ่นใจแน่จ้า แล้วตอนมื้อก่อน ว่าข้อยไปบันนั้นบันนี้ได้อเอว ก็เลยว่า จะไปทางใดฮู้คิดเจ้าของแน่ว่า ทางเอวนั่นห่วง ให้ฮู้รับผิดชอบนะ เจ้าของเป็น มันน้องก็อยู่เนาะเสมอ จ้า
ค่ะจากการบูรณาการการทำงานร่วมกันในครั้งนี้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านมีข้อคิดเห็นข้อสังเกตอะไรที่อยากจะฝากถึงชุมชนอื่นบ้างคะ
ครับ ในส่วนของผมนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ทุกภาคส่วนราชการ โดยเฉพาะ หน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษที่ได้ร่วมกันแก้ปัญหา สภาพแวดล้อมของเด็ก ให้ห่างไกลจากกลุ่มเสี่ยง คุณภาพชีวิตของคุณยายก็เริ่มดีขึ้น เด็กทั้ง3คนก็จะได้รับความคุ้มครอง จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็จะทำให้ คุณภาพชีวิตของเด็กที่ ดีขึ้น และจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ต่อไป ในส่วน ของหมู่บ้านอื่นนะครับที่มีปัญหา หรือว่าจะแก้ไขเรื่องการ ดูแล เด็ก นะครับ ก็สามารถสอบถาม หรือว่าโทรประสานกับ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นะครับ โดยเบอร์โทร 1300 ได้ตลอดเวลานะครับก็ขอขอบคุณครับ